มันบ่ได้อั่นรสชาติอาหารเนาะ มันกินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยน้อง กินตำบักหุ่งมันเผ็ดหนึ่ง แต่มันบ่มีมันบ่ได้รสชาติอาหารกับข้าว น้องแล้วผู้อยู่กรุงเทพผู้ผู้มันติดผู้มันติดโควิด
เอ่อสั่งมันติดเลยบ่มีรสชาติเลย
บ่มีรสชาติหยังเลย
แบบ จางเลยบ่
แล้วแล้วครับ
และปัจจุบันนี้เป็นยังไงซะคน
ธรรมดาเขาแชทไปหามันแล้วเมื่อกี้ มันว่า บ่ได้เมื่อยมันว่าเขาเลยบอกมันว่า ตอนแรกที่โทรหาโทรหลินมัน อีหยังนี่แม่
เขาจะเอิ้นไข่มุก
ไข่มุกไข่มุกก็สีนี่มีสองสี
มันมีหลายสี ตัวนี้นะครับ มันแบบสำเร็จ ตัวอันตัวเฮาต้มเอานั้นมันบ่สำเร็จมาแล้วเฮาก็ได้ต้ม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสุขทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง ปั่นนมสดให้ นายสั่งตุ้ย แล้วก็นายสั่งซิง แล้วก็นายสั่งหมง แล้วก็กรรมกรไก่ <laughs> ไก่เป็นกรรมกรพี่น้อง
กรรมกรก็อยากน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แขนพวกพี่น้องมันเลยเป็นอันนี้
ปั่นเป็นภูเขา
เป็นภูเขาเลย
เศร้าเหงา สร้างเอ้ย พักผ่อนพักแห้ง
ทำงานครับ เหมือนแบบทำงานทำงานใกล้สิ้นเดือนเลย ปล่อยแรงงานแรงงานหรือว่าอ่อนแอลงไป อะไร
ว้ายมันเจอเจออีกแข่ง
เดี๋ยวเจ้า ใจแป้วอยู่ดอกยาย เกิดมันกำลังใจได้ละ
<laughs> โอ้ยบ่จากหวานมันได้แหม ใส่อันอันหน่อย
อ่าอันที่เจ้าคอมเมนต์ไปที่ว่าสนทนากันว่าไม่ไปนั่นเจ้านี่เฮานี่โบราณนี่นะล่าลังหมู่นี่เนาะ
เอายังโบราณอยู่
เจ้าไปฮอดขั้นไหนแหละ
พระเจ้าอ่ะโอ้ย พี่ใส่มาสิบเก้าปีแล้วซะ อ่ะเจ้าเคยใส่แล้วแต่แต่เฮาเนี่ยบ่เคย
กลายเก้าปี เพื่อนเฮาจะเก่าสาวปี
อืม
เฮ้ย ก็จะอยู่กรุงเทพเว้ยสมุทรสาคร
อืม
ใหญ่ ไม่ โรงงานพื้นใหญ่คือโรงงาน ผ่านได้ดิซื้อ
มามามา
หักเงินได้นี่
โอ้ย
อ๋อ เอาเงินเลย
คือจะอยากหักเงินย่านย่านหัวหน้าหักเงินก็เอาซะก่อนแล้วกัน
สิบบาท แล้วบอกคิดละหักเงินได้ประมาณว่าอันนี้หักเงินเป็นใจ
บาดีพี่น้อง
กินน้ำกันพอเพียงกัน
อืม
มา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 นั่งกินก่อน
มันแดดกันอย่างก่อน
ดีแต่เขามีราคา เขาไม่ต้องห่วงหรอก บ่คือฝั่งนั้นล่ะ มีแห้งนี่เนาะ
เย็นบ่ไง
ผมขอบใจเจ้าของโครงการหลายๆ
โดยโดย
นี่แหละคนเห็นกันเห็นกันตอนเมื่อยนี่แหละ
ขอบ ขอบคุณเตียเตียงนำ
อ่า
เตียเตียงมันปั่นให้
เราสาวมันแหละ
เออ
ตัวสำคัญคือเราสาวมันแหละ จัก เมาที่เหือแห้งเมาที่ไปได้สำใดเนาะ กับ
เนี่ย
กับน้ำใจของเราเนี่ยมาให้นี่เขาต้องเฮ็ดเด้แดดก็บ่ต้องเศร้าเด้ไป ไป มีแห้งเด้
นี่แห้งมา
มีแห้งเลย
ฟังเพลงไปน้ำน้อย
เออ
เย็นๆไปน้ำเว้ย
บานนี้เริ่มเริ่มแบบเพลงกับผมม่วนในหูมันเมื่อย
เมื่อย <laughs> อ่าพี่น้องสำหรับอ่า กำลังใจ
มาแบ่งกันเนี่ยตั้งหัวหน้างานกันเมามาเอาเดียวแล้วตั้ง
กำลังใจแล้วก็
โอ้ย
คอมเมนต์ที่ให้คำปรึกษาเนาะจะหาจากโควิด สิบเก้า
ไม่ได้หามันกู
อ่าน้องชายเนาะเดี๋ยวตอนแรกเนาะพี่น้องตอนแรกกะสิโทรไปหาน้องเนาะสิวิดีโอคอลให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ
เราเอาอันนึง แบ่งกันเนี่ย ให้ลูกน้องเจ้า
ไปถามอาการเพิ่นนำ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
มันมีกินกันซ้ายผมผู้สากินอยู่นี่
ถ้าเพิ่นสิว่าง
อ้าว
เดี๋ยวตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อสิไก่โทรไปหา ตอนนี้เพิ่นนอนพักอยู่อยู่ห้องเนาะพี่น้อง อยู่ตลาดที่เมืองนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเตียงเอ่อเตียงอยู่โรงพยาบาลบ่พอ ไปแล้วแต่กลับมาพี่น้อง
โอ้เมื่อยนะใจขาดดนตรีบ่แห้งนะ ไปสบายพูดนะจะบาด มันบ่เข้าบรรยากาศเลยเลยไงฟังเพลง
ยกมือขึ้นหน่อย ยังคือ
ตายยังความกินเว้ย
ฮะ
สิตายยังความกิน
<laughs>
ก่อนสักกึกกึกใช่ไหม
กินไว้บ่ได้ เป็นน้องติดตึก
เอาล่างล่างไปไปไปอยู่ห่างต่อประหยัด
ไปละ
เมื่อวานนี้
เรียกกันไปกินเด้อ
น้องแม่น่ะ
อยู่งานได้ปะ
มันบ่ได้อั่นรสชาติอาหารเนาะ มันกินตำหุ่งพี่น้องเอ้ยน้อง กินตำหุ่งมันเผ็ดหนึ่ง แต่มันบ่มีมันบ่ได้รสชาติอาหารกับข้าว
ไป
น้องแล้วผู้อยู่กรุงเทพ
โอ้ผู้เป็นโควิดบ่
ผู้ผู้มันติด ผู้มันติดโควิด
เออเออสั่งมากินเลยบ่มีรสชาติเลย
บ่มีรสชาติหยังเลย
แบบ
แล้ว
จางเลยบ่
แล้วแล้วครับนะ
และปัจจุบันนี้เป็นยังไงซะคน
ธรรมดาเขาแชตไปหามันแล้วเมื่อกี้ มันว่า บ่ได้เมื่อยมันว่าเราเลยบอกมันว่าตอนแรกที่โทรหาโทรหลิ้นนำมัน
แบบ ที่โควิดมันเป็นอะไรอยู่ในร่าง บ่ อยู่ใน
อืม
ว่า
ร่างกายนะมันเป็นอะไรบัดนี้
มันบ่มีความรู้สึกหยังเลย
มันก็ปกติอยู่
มันก็
กินอาหารอาหารแบบมีรสชาติ
รู้สึกไม่เมื่อยนะ
ที่เมื่อยกันระบบหายใจบ่
ฮะ
ระบบหายใจบ่ที่เมื่อยระบบหายใจปวดหัว
เออระบบหายใจแบบมันแบบปวดหัวท้องอะนะ
เออ
มันเมื่อยๆนั่นเหรอ
อืม
ก็บอกมันอย่าคิดร้ายว่ะ
ไปตรวจมาก็ยังเห็นงานอยู่ บัดนี้เขาส่งคนตรวจยามมื้อแลงตอนบ่ายมาจะมี
ไปตรวจมายังเฮ็ดงานอยู่
อืมเห็นงานแล้วเมื่อยบัดเมื่อยแล้วไปซื้อตำบักหุ่งมากิน
เมื่อยซื้อต้องผมกิน
อืมจังจักว่ารสชาติบ่มี เป็นหยังหมอหยอเป็นไข้หมอ
อืม
ของคนตรวจยังบ่มา
รสชาติรสชาติตำหุ่งน่ะบ่ออกบ่บ่บ่ได้เลย
อืมจางหมอกินหยังก็จางบัดนี้
อืม แปลก
เออ
เป็นจั่งใดหมอ บัดเขาโทรมาว่า ติดเชื้อ
โอเค
ช็อกเลยว่า ผมตกใจเพิ่มทวีคูณบ่
บ่บ่ก็บ่ชอกมันอันน่ะ
บ่
มันว่า
ไม่
ที่ อันรู้สึกว่าเป็นไข้เนาะปวดหัวแล้วไปตรวจมันว่า
อืม
ไปตรวจแล้วกลับมากลับมาแล้วมาเห็นงาน เห็นงานแล้วยังเมื่อยอัน
เออธรรมดาคนตรวจมันกำลัง
แล้วเมื่อยอยากคืออยากเข้าหั้นนะแล้วไปซื้อตำบักหุ่งอะน่ะ
อืม
ซื้อตำบักหุ่งมากินเลย เอ้าคือจางหมอว่าบาด
อืม
คือบ่มีรสชาติหมอคือเป็นจั่งซี้หมอ บัดกินหยังก็ยังจาง บัดถามมาซื้อบ่ายๆเขาจะโทรมาว่า ติดเชื้อแล้วจ้ะ
เยอะ
โอ้
เยอะ
โอ้ยหมอว่าเมื่อยโลดหมอว่าบาด
เมื่อยแล้วก็บาดแล้วก็
หมอก็เมื่อย
เออ ทางได้โรงพยาบาลก็บ่มีเตียงนอน
อืมบัดนี้เตียงบ่ว่าง
อืม
จำเป็นนอนอยู่
แม่น เอฟ ซี เฮาโทรเอ่อ เอฟ ซี เอฟ ซี เฮาแชตเอ่อมาบอกแล้วก็คอมเมนต์มาแม่น เตียงอยู่โรงพยาบาลคนไทยคือกันคนไทยก็รอรอเตียงตอนนี้
อืม
เตียงบ่ว่าง
คนเพิ่มทวีแต่ละมื้อนะวะ
มันเย็นแห้งมาเหลือ
อืม
เขาบ่ได้เบิ่งข่าวเป็นทิศเลย
ข้อยก็บ่ได้เบิ่งคือกัน มีแต่ เอฟ ซี เฮาแหละเม้นมา
อืม
ว่าคนไทยก็รอคือกัน
เขตได้รุนแรงเดี๋ยวนี้
จักจะเขตใดรุนแรงรุนแรงก็บ่รู้คือกัน
พอๆกัน
อัน มีบางเขตเขาว่า
แบบแค่บ้านใกล้น้ำท่วมได้สมมุติ
อืมฝนตก
น้ำท่วมแถวนะ ยาหลงยาลา
เฮานี่ขวักมันมาเลยมาขี่รถไถมาเบิดครอบครัวรถโควิดนะจะบ่ใกล้ เนาะมง
ชักเลยเด้อ
ปอดเฮามันแข็งแรงมาแต่ใดแล้ว
บ่ได้
บ่ลาวเฮามันมียาดีหลาย
อยู่คนลาวคนลาวมัน
เฮารักษาหลาย
คนลาวอยู่สวรรค์ก็ตายแล้วเมื่อคืนนี่
ฮะ
คนลาวอยู่สวรรค์ก็ตายคือเมื่อคืนนี่อืม
ตายเลย
โควิดบ่
โควิดนี่แหละ
เป็นอะไรบัด
คนคือเฮานี่ออกให้งานเหือออกบ่เป็นหยังดอกซุย
โอ้ยเฮาสูบยาสูบนี่สิว่าบ่มื้อละซองสองซอง ขวักมามันก็ยังบ่มานะโควิดนะมันยังแล่น
เออ หากคนสูบยานั่นเขาว่ามันสิมี
สารหนึ่ง
มีสารนั่นช่วยเหลือโควิดอยู่ได
แน่รอด ไปเอายามาสูบเนาะ
อ๋อเพิ่นยา ลูกน้องใช้ที่ลูกพี่ไอ้เรียกยาสูบลูกน้อง
คาบซองโลดซองเบื้อง
จอนนี่ซื้อมาจากฝรั่งพู้ไอ้ลำจันนี่
แต่ว่าเขาเจ้าว่ามีผลข้างเคียงหนึ่งกินเหล้าสองพวกสูบยานี่ มันแบบว่ามันมันกระตุ้นให้ สุขภาพมันนี่นะ มันมันมันแข็งแรงมันแบบอุณหยังก็เขาเอิ้นว่า
เออ ประเทศไทยเขาไหน
อุณหภูมิมันต้าน
เห็นว่าโซ
ความต้านทานเฮาสูงในร่างกายเนาะ
แรกๆ กัญชาผิดกฎหมายเสมอกัญชาผิดกฎหมายประเทศไทยเพราะรักษาหลายโรคเขาอ่ะ
แต่ก็บ่แน่
เป็นในของเขา
เชื่อมันร้ายแรง ถ้าได้สูบดมเข้าไป
แล้วตอนเขา เปิดกฎหมายแรกๆเปิดกัญชาเลยไปยักท่อไปได้ เปิดขนมไทยก็ถึง
เป็นตาสงสารเลยนะ นอกอะมันยามมันคิดร้ายกว่านี้
เออมัน
เออมันให้ก็ว่าหมอใช่ไหมนะ
เอ้ามันมันหูคนตรวจแหละมันจังบานมันสุดมัน
อืมยามมันคิดร้ายแล้วมันแบบมันบวกอาการแบบความคิดมันก็เข้ากับอัน
อืม
อาการป่วยแล้วบัดนี้
อืม บัดนี้คนแบบเพลงคนแนวนั้นซะ
สุ สุขภาพจิต
อืม คนกับคนบ่อยากฝาก
อืมแกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้พี่น้องแซ่บๆเด้อพี่น้อง
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แกงหน่อไม้รอบเที่ยง สบายดีพี่น้อง กุ้งขวดน้ำปลา
อ่าได้ได้ได้ มึงสิกินยางบ่บัดนี้
เขาใส่ไปห้ามันเมื่อกี้
มันคือบ่ให้มันดูด
ขนาดนั้นนะ
ไม่ว่าโยยๆมาอ้ายบอกว่าหาอัน ฝาทลายโจรมาให้กินเด้อ
อืม
ในการน้ำขิงน้ำอุ่นว่ะ โดยมันว่าครับครับมันว่า
อืม
ไปคิดลายเด้อว่ะมื้อแลงสิโทรไปเล่นนำว่ะ
อืม อยู่ผู้เดียวต้องโทรหามันดูๆและมันสิมันมีความคิดได้เนาะละงองในห้องผู้เดียวมันต้องคิดอยู่แล้วคนเฮา
เออ
บัดนี้คน ว่าพื้นโลกเนาะโลกคนรังเกียจว่าแล้วใครก็บ่อยากอยู่ใกล้บัดนี้
อืม อืม
ก็แห่งก็อยู่ผู้เดียวแห่งก็เหงาง้อยแล้ว
โอ้ยมารังเกียจแบบเขาก็ย้านนะ
แล้วจะมา อันแล้วรังเกียจสมมุติว่า
อืม
ไผสิไปก็ย้านไผก็ย้านแล้วจังว่าบอกอัน เขาเจ้าโทรไปพี่น้องโทรไปอย่าว่าอันนั้นอันนี้เด้อไว้หากให้กำลังใจมัน
เว้าให้กำลังใจเออเว้าให้กำลังใจ
ว่าให้กำลังใจมันห้ำจังซั่นจังซี่บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวมันก็เซา
มันก็เศร้ากินอันนั้นอันนี้เข้าไปกินน้ำอุ่นเด้อเดี๋ยวมันก็หายเองดอกมันกินน้ำอุ่นเข้าไปตั้งแต่กินนะ อันนี้แหละไม่เท้าหอมค่ะ
ฟ้าทะลายโจรแล้วก็น้ำขิงแล้วก็
มะนาว
ยาเอ่อน้ำมะนาวเขาเจ้าให้กินคอมเมนต์มาบอกเรา
คือสมมุติว่าเขาเจ้าว่าเป็นตำแหน่งที่มีกระทงเรียนในที่เดียวเนาะ
อืม
ที่จะว่าไงมาที่จะ
สามปีแหละลงไปพร้อมไก่เลยพี่น้องเอ้ยลงเทศมาพร้อมไก่
อืมลงมือเดียวกัน
มือเดียวกันเนาะ ขี่รถคันเดียวกันไปแล้วไปพร้อมกันเลยนะว่าไง แต่ปีสองพันสิบแปด
ท่านขึ้นมาบ้าน
บ่ทันขึ้นมาบ้านจักเถื่อ ไก่ขึ้นมาสามเถื่อ สองหรือสามอะ สามเนาะ
สามเทื่อ
เออสามเถื่อแล้วไก่ก็อยู่เลยพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องผู้ลงไปพร้อมกันน่ะ เอ่อยังบ่ขึ้นมา ลงไป เดือนเมษาเนาะพี่น้อง เล่นสงกรานต์แล้วประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเมษาปีสองพันสิบแปดลงไปนะ แล้วก็ย้ายงานไปมาไปมาแหละ ทบิดนะก็ไปเฮ็ดงานก๋วยเตี๋ยวนำกันนั่นแหละ
เอ๊ะไปที่แรก เป็นงานก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ก็
เฮ็ดงานก๋วยเตี๋ยวนำกันกับไก่เลยแหละ แล้วที่นี่
ไปอยู่ปั๊มน้ำมัน
คนงานหม่องไก่มันเต็ม เขาเจ้าแหละเฒ่าแก่เลือกเลือกเอาไก่ เลือกเอาไก่กับหมูไก่ลงไปสามคนเนาะหมูไก่คนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าไก่ก็สิเป็นนั่น คนลวกเส้นได้หั้นนะพี่น้องเขาเจ้าเลยเลือกเอาไก่ บัดนี้ก็เลยไปฝากน้องอยู่ เอ่อขายอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่นครปฐม มันไปเฮ็ดบ่ได้บัดมันหนัก และที่นี่ ก็เลยย้ายงานให้หมอบัดนี้ ไปอยู่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันอยู่เอ่อข้างสนามบินดอนเมืองเลย เอ่อปั๊มบางจากตรงข้ามแม่นบ่ตรงข้าง ตรงข้ามกับเอ่อสนามบินดอนเมือง ออกจากดอนเมืองแล้วก็
ติดแล้ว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 
ไปอยู่นั่นแหล้วอยู่สี่มุมเมืองนั่นแหล้ว
อืม
ก็อยู่เท่าหลายปีล่ะ
อยู่ที่มุมเมือง
อืม
หากันมาได้ข่าวว่านี้
หาก็บ่ได้เข้าวานนี้